ไทด์ เอกพันธ์พาลูกสาว3ใบเถาไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตาเรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูเช่นเดียวกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พี่ชายฝาแฝดด้วยเราจะเห็นว่าทั้งคู่มักจะควงคู่กันออกไปช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคู่พี่น้องจิตอาสาที่มีประชาชนรักอย่างมากมายโดยในชีวิตส่วนตัวทางด้านของเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้แต่งงานกับคนึงนิดสิริพงษ์ปรีดาพี่สาวของนิ้งกุลสตรีสิริพงษ์ปรีดาจนมีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด3คนได้แก่ฝาแฝดน้องใบเตยน้องใบตองและน้องมูหลานล่าสุดทางด้านของไทด์ เอกพันธ์เบรกงานจิตอาสามาให้เวลากับลูกสาวทั้ง3คนอย่างน้องใบเตยน้องใบตองและน้องมูหลานโดยได้พาลูกๆไปเที่ยวพร้อมกับรับประทานอาหารมื้อกลางวันแบบครอบครัวอบอุ่นซึ่งจะน่ารักขนาดไหนนั้นเรามีภาพมาฝากกันด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ